เขาจะออกแล้วนะ กูจะไปยึดเรือมา อันนู้นหนึ่งตัว ตายหนึ่ง
ระเบิดลอกเหรอ
ใช่ระเบิดล็อก ตายสอง
เอ้า
ขยับมาขยับมา เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง ขยับมาได้ไหมเดี๋ยวจะดันให้
ตาย ปั๊มยาแป๊บนึง ไอตีไหมตีไหม
นอกเขา
แฟดแฟดแฟด พี่นุกอยู่หั่นถอยถอย อุ้ยอุ้ยโอ้โหเฮ้ย กระสุนเลือดไหล ตายหนึ่ง
ไอ้ทางนี้น่าจะเป็นลูกซองนี่เขาเข้ามาใกล้ๆ
โอ้ยแจ้ ลงไม่โลลงไส้ ลืมไปว่าเสียงไอ้
ตายหนึ่ง
อยู่ตะหลุมนะพี่
ตายสอง
ตายหนึ่ง
เถียนไหมไม่รู้แต่ยิงโดนอยู่ ผมลุกได้ครั้งเดียวผมตายละ
มันยิงจากตรงไหนซ้ายเหมือนกันเหรอ
ขวาพี่ ยิงจากขวาตรงรูนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยแม่นจังวะ
ไม่ชินแมปเล่นยากสัส
เออจริงจริงจริง อ้าว
เว้ย
อ้าว ขอบแล้วนะ
ซ้ายพี่มันอยู่ซ้ายได้ยินเสียงไหม
อยู่ข้างบนอยู่ใกล้กู
ตาย จะหมดเนี่ยบาสขึ้นชาร์จว่ะ
ไม่เรารอมันลง มันโดดลงได้ในตรงเนี้ย
อันนี้ก็ลงได้เนี่ย นี่ก็ลงได้
ผมลงขึ้นเนี่ยผมขึ้นเนี่ย
เปิดแล้ว ไอ้เหี้ยไม่โดนว่ะ
โดนนัดหนึ่งโดนลูกซองนัดหนึ่ง ไลเบอริงไลเบอริง
แฟดแฟดแฟด
โดนลูกซองอีกนัดหนึ่งแต่ไม่ตาย
เฮ้ย ไปมาตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตายไม่ตายเหรอไม่รู้ผมไม่ได้ยินเสียงผมโดนแฟด
ตายอีกหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งผู้หญิงตายหนึ่ง ปาระเบิดเข้าไปได้นะตรงหน้าต่างกระจกเหล็ก
หาทางขึ้นอยู่อะมันมีแต่ประตูเหล็กอะ
ตายหนึ่ง
กำลังเข้า
ร้อยละ ร้อนพอตั้งหลังไว้นะเดี๋ยววิ่งเข้าไป เคลียร์ละ นี่ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ มาดิ ไปสองนัดน่าจะยาน่าจะไม่เหลือแล้วมั้งนะ
ฝั่งนี้เหมือนมาพี่เห็นได้เห็นมีเหมือนเงาอะไรเดินผ่านกำแพง มาผม
เฮ้ยเจอแล้วผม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 เจอแล้ว ตายอีเสื้อดำตายละอีเสื้อดำตายละ
อุ้ยเกือบได้คิว
จีครับจีจี จีจีครับจีจี